นี่ครับ อีกนึงเห็นแต่เสียครับกลับว่าเห็น มัดไว้อย่างดีครับ นี่ครับ ดีครับอันนี้ยังเหลืออยู่ครับ อันนี้อยู่ข้างในครับ นี่ครับได้เห็นตัวอยู่ครับหนู อืมนี่ครับ นี่ครับอู้ หนูขั้วตัวงามอยู่ครับ สวัสดีครับพี่น้อง พอกันอีกแล้วครับดักหนูตามเคยครับ นี่ก็หาดักหนูป่าอ้อยครับช่วงนี้ หนูก็เริ่มเข้าป่าอ้อยเบิดแล้วครับ เนี่ยพี่น้อง มันนี่ก็เอามาทางกับอีแต่ครับ นี่ครับ กับเหล็กเข้าก็เอามาครับพี่น้องไม้กับมือนี่ก็หลายไม้อยู่ครับพี่น้อง ก็ใส่น้ำปลาอ้อยนี่นะครับแล้วก็มีปลาอ้อยฟังพูนไกลๆนะครับ ก็ หยุดงานครับแต่ได้หยุดงานก็ได้ใส่หลายเนี่ยครับไปครับไปเบิ้ง ไม้กันเลยครับ แต่ห้อยกัดอ้อยมีอยู่ครับหนู หนูตัวบ่ใหญ่ครับเป็นหนูขั้วนี่แหละครับในป่าอ้อย นี่ครับ ไปครับไปเบิ้งกันเลยครับ นี่ครับ กัดอ้อยครับโอ้ยมันคัก นี่ครับ นี่ครับนี่ ไปครับใส่กันเลยครับ นี่ครับ ลืมบอกครับพี่น้องเขาเอา เหยื่อมันครับนี่ครับเขาเอาเขาอ้อยมานำครับ มันผสมห้ำครับ นี่ครับ นี่ครับไม้เขากับทางยางแปดเลยครับ โอ้นะครับ งามครับ นี่ครับโอ้ทางยางดีครับ นี่ครับมาอีกป้าอ้อยป้าหนึ่งแล้วครับ ห้อยขุดกินมัน นี่ครับโอ้เป็นมันมันเกิดแซมป้าอ้อยครับ นี่ครับ หมายยางงามเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ทางเรียนครับในป่าอ้อยเลยครับโอ้แกนแกนยางคักเลยครับ คุณครับยาวคุณ เข้าโพงไปนี้ครับ นี่ครับ ห้อย ใส่หมองกัดอ้อยเลยครับคุณ นี่ครับ หมองกัดอ้อยใหม่ๆด้วยครับ นี่แหละครับยังไงกะ ดักเสร็จแล้วครับแต่บ่ค่อยได้ถ่ายให้ตอนใส่เบิ่งหลายปานใดครับ เอามายี่สิบกว่าหลังครับกับกับอีแปะก็สิประมาณเกือบสามสิบนั่นแหละครับ ป่าอ้อยครับนี่ ไปครับจังใดกะถามมาลุ้นนำกัน ปีหน้าเด้อครับ ปีหน้าจังพ้อกันครับ สวัสดีปีใหม่ครับพี่น้อง นี่แสงแรกของปีปีนี้ครับ ไปครับยามหนูครับ ป่าอ้อยครับนี่อยู่นี่ใส่สองอันครับ เห็นห้อยกัดอ้อยก็เลยใส่ทิ้งไว้ครับ ไปครับ ยามกัน โอ้พี่น้องบ่มาเลยครับ ห้อยมากินเขาอยู่ครับนี่ เขาบ้านลันครับ นี่ครับ อีกนึงเห็นตาเสียครับกลับว่าเห็น หมัดไว้อย่างดีครับ กลับหายครับ ไปทางใดแน่นี่ หาคนได้ครับว่าสิเห็นไม่เห็นนี่ หาไปเห็นซ้ำครับเดี๋ยวสิมาหาอยู่ครับว่า เขาไปนะ เขาไปในป่าอ้อยมันมืดครับ เดี๋ยวให้ขึ้น ให้ ตะเวนขึ้นสูงกว่านี้ก็จังจะมาหาครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าก็งามอยู่ครับบ้านเราครับ นี่เขาจะไปยามอยู่ใต้สางนี่ครับใส่ไว้สองอัน นี่ครับเหลือใต้สางนี่แล้วครับ ห้อยเก็บเก่าๆใหม่ๆครับ อืม ห้อยกินมันอยู่ครับนี่ อันนี้เป็นหนูซิ่งเหรอครับพี่น้อง อืมอันนี้ก็คือเก่าครับ กินเขาเบิดเลยครับกับบาลัน นี่ครับมายามอีกฟ้าอ้อยหนึ่งแล้วครับ นี่ครับไม้ โอ้นี่ก็ลัน ลันว่ามีหนูครับนี่ครับแบบนี้ว่าคอยจีสีอยู่หนูหรอกครับ เดียดติดครับ อืม โอ้ ยืนเข้าไปเนี่ย
เขาใครวะ เขาเปาเลยเขาเปาเส้นนี้เลยดิ
ว่าแม่นเขาห่อดอกนี่
งั้น
ก่อนตอนมาใส่น่ะมันมีคนย่างลงมาเบิ่งครับ มีคนย่างลงมาครับแต่ ก็ ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ก็บ่รู้ว่าเพิ่นมาเฮ็ดหยังเนาะ นี่ครับ นี่ไปอยู่คือเก่าเลยครับ โอ้แบบนี้มันน่าสิโดนนะครับ ไปครับพี่น้อง โดนนะครับไม้นี้ อยู่ข้างทางครับ ไปครับพี่น้องโอ้เป็นหยัง ไปไป โอ้ดัดโดนแล้วครับ อันนี้ยืดลึกครับพี่น้อง นี่ครับโอ้ หนูขั้วตัวงามอยู่ครับ ไปครับยามหยิบ โอ้ยนี่เอามันเอาเขาไปกินครับกับบ้านนั้น
รู้ไหม
มันกูนี่ ว่านี่ อันนี้บ่มาเลยครับ นี่ครับ ดีครับอันนี้ยังเหลืออยู่ครับ อันนี้อยู่ข้างในครับ นี่ครับได้เห็นตัวอยู่ครับหนู อืมนี่ครับ ตัวงามๆอยู่ครับหนูคั่วครับนี่ นี่ครับ กับผมไม่ได้ใส่ไว้ว่างไว้แบบนี้ครับพี่น้อง ผมว่างไว้แบบนี้ครับ แล้วกับก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ครับ <laughs> ดูนะครับมื้อนี้ นี่ครับ คันแท่นี่ครับมาใส่ไว้ตอน ค่ำแล้วครับ หาอัน ไปดูนะครับว่าสิเป็นจั่งใด นี่ครับอันแรกนะ อันแรกก็คือเก่าครับ นั่นครับ คือนะ เอา นี่อีกแล้วนะ โอ้ยเหมือนเดิมครับหนูลูกกลับแล้วมั้งเนี่ยครับ เอาเขาก็มาใส่กระไหลกัน อืมครับอีกแก่นนึง อือหือมันเดิมครับ นี่คือเก่า โอ้นี่โดนนะครับ มาโดนหลัง ที่หาครับโอ้ โดนลูกครับ อืม นะครับ สามแต้มนะครับเสานี้ เนี่ยครับมาอีกไม้หนึ่งแล้วครับ นี่เขาใส่สามไม้สี่ไม้นะครับ
ไม่อยู่ครับ
บาลันเลย
นี่สายมันไม่อยู่
โอ้หนูบ่ออกเลยครับ นี่ครับ นี่ครับอีกทีนึง โอ้ ให้โจกแบบนี้ กับบาลันอีกแล้วครับ กลับหายครับโอ้เสียดายอีกแล้วครับ ลันบ่อยู่ครับ อืม อืมเสียดายด้วยครับ นี่ครับ พอแล้วครับโอ้เรียนเปียวฮอตอันกลางป้าอ้อยพุ่น
โชว์ผู้ปอโอเค
หนูครับลากไปพุ่นนะ เห็นแล้วครับ ตัวบักไงเลยครับ คุมอยู่ครับคุมหาอยู่ นี่แหละครับ สำหรับเสาร์นี้กับหมาอยู่สี่แต้มครับนี่ครับโอ้ตัวใหญ่นี่ครับ หลังที่สองครับลาก ไปกลางเป้าอ้อยพุ่นนะครับพี่น้อง โอ้หาหาเป็นชั่วโมงครับ ตัวนี้ เดี๋ยวไปได้หนูคั่วอยู่สามตัวครับแต่ว่าปลานั่นก็ โดนโดนลักครับน่าสิโดน นี่ครับ กับนี่เลียดเต็มครับแต่ว่า กับยังใส่อยู่คือเก่าครับนี่ครับ ใส่อยู่ปกติทางที่กับ เลียดเต็มครับเพราะว่าตอนแรกนั่น ว่าตอนแรกอ่ะ ผมใส่เสร็จแล้วผมขี่รถมาครับเห็นเขาเจ้าลงไปใส่ ไปใส่ซ้ำของเฮาครับจาก เพิ่นก็พยายามก่อนครับ ก็บ่เป็นหยังครับ นี่ครับสำหรับเช้านี้เฮากับหมานอยู่สี่แต้มครับ ไว้พอกัน คลิปหน้าเด้อครับ สวัสดีครับ